บัดนี้เฮาเบิ่งนะจ้ะ นี่ ฟักทองก็น่าจะได้ที่แล้วนิดนึงนะคะ บัดนี้เฮาก็เอาบักแข้งลงเลยจ้ะ นี่ลงได้ประมาณ 5 นาที เอา 10 นาทีก็ได้จ้ะ เนี่ย 10 นาทีก็ได้นะคะ นี่ ฟักทองเราก็สุกแล้วนะคะ เฮาก็ตามด้วยบวบจ้า บวบ มันสิได้หวานๆ นะจ้ะ บักแข้งอย่าเอาใส่โดน มันสิเขียวสวย บัดนี้เฮาก็ใส่บวบลงไป อย่าลืมซิมเด้อจ้ะ ปรุงรสแล้วก็ชิมตามใจเฮา ตามใจชอบน่ะ เฮาว่าแซ่บส่ำใดเฮาก็เฮ็ดไป บวบใส่จ้า บวบมันเป็นอีหยังที่แบบสุกง่าย ใกล้แล้วพี่น้อง ใกล้แล้ว สักพักเราก็ตามด้วยชะอม นี่ เฮาก็สิตามด้วยชะอมกับผักอีตู่เด้อจ้ะ ใกล้ๆ ปิดแก๊สพุ้นละ เฮาจั่งใส่ ขั้นตอนรอๆ สุดท้ายพุ้น เฮาจั่งใส่ เนี่ย เห็นบ่จ้ะ นี่บักแข้งเฮาได้ที่แล้ว เห็นบ่ บักแข้งเฮางามแล้ว หวานๆ ถ้าเฮาใส่ทีหลังจั่งซี้ มันสิแบบ สีมันสิสวยจ้ะ เที่ยวที่แล้วเอาใส่ก่อน บักพริกเฮาก็สิเปื่อย พริกก็จะเปื่อยอร่อยนะคะ นี่ คน คนไม่ให้ข้าวที่เราใส่ไปนะคะ เราเอาข้าวสารนะคะ ข้าวสารข้าวเหนียวแช่ แล้วก็ตำนะคะ นี่ ไม่ให้ข้าวติดก้น ข้าวเบียร์นะจ๊ะ ทำตามได้เลยนะคะ ใครเป็นภาคกลางก็ทักเข้ามาถามได้นะคะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ทีนี้เราก็ปิดแก๊ส เนี่ย ความร้อนของหม้อมันในหม้อก็ยังมี เราก็ใส่ลงไป อ้าว ชิ้นนี้เดี๋ยวมันก็สุกเองเลยจ้ะ ปิดแก๊สแล้วนะคะทุกคน ปิดแก๊สแล้วเด้อจ้า นี่ แค่นี้ค่ะ แค่นี้เลย แค่นี้เลยจ้า นี่ เนี่ย ปิดแก๊สค่อยใส่นะคะ นี่ สวยจ้า สวยเนี่ย